ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เอนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน1,000,000%แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Bathtub กันอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งเป็นเกมโถส้วมนะครับผมนะไม่ใช่โถส้วมดิเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นทางด้านของอ่างอาบน้ำนั่นเองนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะมาเฮ้ยมึงปิดแป๊บหนึ่งได้ไหมเนี่ยมึงจะเทรดอะไรขนาดนั้นเนี่ยเฮ้ยนะครับเดี๋ยวปิดก่อนแป๊บนึงนี่นะผมปิดเรียบร้อยนะครับผมFC สวัสดีครับโอ้โหเจอ FC ด้วยนะครับผมมันต้องก็เจอทุกคลิปเลยนะครับผมนะขอบคุณมากเลยที่ติดตามผลงานกันนั่นเองนะครับผมผู้ชมอันดับแรกเลยนะครับผมนะเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเจ้า Cinema Woman นะครับผมนะเป็นตัวละครที่หาได้จากการสุ่มนะครับผมนะไอ้ตู้นี้เลยเป็นตู้เงินนะครับผมนะเรียกอย่างนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่ามันเป็นการใช้เงินใช้ Robux ในการสุ่มนั่นเองนะครับผมนะไม่ใช่ดิใช้เพชรนี่หว่าซึ่งเพชรก็ใช้ Robux ซื้อนั่นเองนะครับผมนะก็เรียกว่าตู้เงินละกันนะคุณผู้ชมมานะครับผมนะก็คือตัวนี้ครับผมนะตัว 1% นั่นเองนะครับผมนะฮะใครมีใครได้นะครับผมนะบอกเลยว่าตัวนี้มีราคามากๆเลยนะครับผมนะฮะแทบจะขายบ้านขายรถซื้อเลยอะไรประมาณนี้มึงก็พูดเกินนะคุณผู้ชมมาก่อนอื่นเลยผมนะขออนุญาตดู stat กันสักนิดนึงนะครับผมนะว่ามันโหดหรือเปล่านะครับผมนะฮะแล้วก็มันอยู่ตรงไหนวะอยู่ข้างล่างนี่นะครับผมนะเป็นทางด้านของ Cinema Woman นั่นเองนะครับผมนะระดับเนี่ยคือ Exclusive เลยนะครับผมนะหายากมากคุณผู้ชมส่วนเรื่องของ damage เดียนะครับผมนะก็อยู่ที่ประมาณ 450 เริ่มต้นนะครับผมนะฮะแล้วก็ตีช้ามากประมาณ 2 วิเลยนะครับผมนะแต่ถ้า late game ออกมาเนี่ยคือรู้สึกว่าโหดเลยนะครับผมนะตีไวมากแล้วก็ damage เนี่ยแรงมากๆเลยนะครับผมนะฮะ DPS ต่อวินาทีนะครับผมนะประมาณ 7,000 นะครับผมนะระยะ range เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรระดับปานกลางไม่ไกลมากนะครับผมนะฮะเงินที่ใช้ในการวางทั้งหมดนะครับผมนะฮะเริ่มต้นที่ 600 แล้วก็ไปจบอยู่ที่ 3,000 นะครับผมนะฮะว้าวนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเปลืองเงินแล้วก็สูบเงินกูตัวดีๆนั่นเฮ้ยมายืนอะไรตรงนี้นะครับผมนะกูมายืนกับเขาหรือว่าเขามายืนกับกูเนี่ยโอ้โหขอบคุณมากนะครับผมนะที่ทักทายกันนะครับผมนะสวัสดีน้องๆกันหน่อยละกันนะครับผมนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดี FC หน่อยละกันนะครับผมนะ FC ใครเปล่าวะ FC กูเปล่าวะนะครับผมนะฮะเพราะว่าในหลายช่องนะครับผมนะเขาก็มาเล่นแบบนี้กันนะครับผมนะก็ไม่รู้หรอกว่าเขา FC ใครนะครับผมนะถ้าเดินตามเราขนาดนี้ก็คงจะห้อง FC เราแล้วล่ะนะครับผมนะโอเคไม่รอช้านะผมนะขออนุญาตไปรีวิวกันหน่อยละกันนะครับผมนะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะขออนุญาตเข้าไปเลยละกันนะครับผมนะจะมีคนเข้าไปเปล่า หลอกล่อนะครับผมเราใช้เปล่าวะนี่ครับผมนะเป็นด่านใหม่ไงแล้วก็ด่านนี้ผมรู้สึกว่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่ด้วยนะครับผมนะสำหรับฮาโลวีนของเราเนี่ยถ้าเมื่อลงไปแล้วเนี่ยเรามีโอกาสได้จังเจ้าของไอ้ตัวนี้เลยนะครับผมนะพี่ก็ได้มาเยอะไม่น้อยเลยนะครับโคตรเยอะนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันนะครับผมนะว่ามันทำอะไรได้นะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยขออนุญาตรีวิวเจ้าตัว Cinema Woman ก่อนเลยนะครับผมนะพร้อมไปครับโอเคตัดภาพเข้ามาในเกมนะครับผมนะเราขออนุญาตปิดเสียงเพลงปิดอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมนะฮะก็รู้สึกว่ามอนเริ่มออกมาแล้วนะครับผมนะขออนุญาตวางตัวดักตังก่อนเลยนะครับผมนะฮะเพื่อที่จะฟาร์มตังให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมนะกับเจ้า Engineer Camera นะครับผมผู้ชมค่อนข้างที่จะเป็นมอนต้นเกมไม่ใช่มอนต้นเกมเนี่ยเป็น unit ต้นเกมได้ดีนะครับผมนะเพราะว่า damage เริ่มต้นเนี่ยคือมันแรงเฟอร์นะครับผมนะฮะ300ตี 0.5 โอ้โหโคตรตึงอะครับผมมันน้องๆตอนนี้เราสามารถวางเจ้า Cinema Woman ได้แล้วนะครับผมนะขออนุญาตวางไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมนะจะได้เห็นกันชัดๆไปเลยว่ามันโหดเพียงใดนะครับผมนะแต่เริ่มต้นเนี่ยคือมันจะตีช้านิดนึงนะครับผมนะ2วิกับ450 เมตรแต่ไม่ใช่ <laughs> แหมพูดเป็น damage เลยนะครับผมนะฮะซึ่งมันจะตีช้าแล้วก็ damage เริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักนะแต่ว่าตีช้านะครับผมนะนี่คือข้อเสียเปรียบเลยนะคุณผู้ชมขออนุญาตวางอีกสักตัวละกันนะครับผมนะมันตีไม่ครอบคลุมนะคุณผู้ชมฮะส่วนเรื่องของการอัปเดตเนี่ยนะครับผมนะ stat เริ่มต้นหรือว่าอัปเดตครั้งแรกเนี่ยนะครับผมนะอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับผมนะฮะก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรามากมายนะครับผมนะฮะถ้ามันจะโหดจริงๆน่าจะประมาณ late game อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะผ่านมา wave 7แล้วนะครับผมนะฮะผ่านไปไวเหมือนโกหกแล้วคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวขออนุญาตอัปเกรดก่อนเลยละกันนะครับผมนะตีเร็วขึ้นแล้วก็ไม่ใช่เร็วขึ้นสิตีเท่าเดิมนะครับผมนะแต่ว่า damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ส่วนตัวแล้วก็ขออนุญาตอัพตัวตังก่อนเลยละกันเดี๋ยวไม่มีตังอัปเกรดนะครับผมนะฮะน้องๆมีน้องๆหลายๆคนนะครับผมนะเขาบอกว่าด่านนี้เนี่ยไม่สามารถลงคนเดียวผ่านได้นะครับผมนะถ้าผ่านได้เนี่ยก็คือต้องจะเป็นแอดมินเท่านั้นนะครับผมนะหรือไม่ก็อาจจะมีตัวเทพๆจริงๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่ส่วนตัวเนี่ยพี่มองว่าน่าจะลง 2-3 คนขึ้นไปน่าจะผ่านอะไรประมาณนี้นะครับผมนะน้องๆโอเคผ่านมา wave 12 แล้วนะครับผมนะขออนุญาตอัพตัวก่อนเลยละกันนะครับผมนะฮะหมดไปอีก 2,300 นะครับผมนะแล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยประมาณ 3,000 เลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นยังไงกับขั้นนี้ของเราเฮ้ยมอนจะเข้าฐานแล้วฮัลโหล อีกนิดเดียวนะครับผมนะฮะรู้สึกว่าโมเดลเนี่ยนะครับผมนะเขาทำเป็นอ่างน้ำซะส่วนใหญ่นะครับผมนะก็เป็นอ่างล้างล่าอ่างล้างตูดนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ค่อนข้างที่จะสวยกันเลยทีเดียวนะครับผมนะสำหรับโมเดล map อะไรประมาณนี้ใครทักกูมาวะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลโอเคแล้วตอนนี้เนี่ยผมนะรู้สึกว่ามีเงินมากพอกับการอัพเจ้า Cinema Woman แล้วนะครับผมนะฮะตี 0.5 วิโอ้โหดูครับผมนะฮะตีมอนโอ้โหโคตรแรงเลยครับผมนะฮะเลือดมอน 4,900 คุณผู้ชมเอาว่ะไหวเชียวไหวเชียวเอาว่ะเอาเรื่องนะคุณผู้ชมเอาแล้วมึงจะปล่อยมอนหลุดทำไมนะเฮ้ยโอ้โหตีแต่ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่ตีเลยนะครับผมน้องๆ wave 14 ก็มาว่ะคุณผู้ชมเลือดอยู่ที่ประมาณ 600นะคุณผู้ชมฮะยังไม่เจอบอสเลยอยากเห็นหน้าบอสเหลือเกินนะคุณผู้ชมหลายๆโรงเรียนนะครับผมนะฮะอาจจะปิดเทอมแล้วนะครับผมนะฮะใครปิดเทอมแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับผมนะว่าปิดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมนะจะได้รู้กันว่าจะได้ลงคลิปเวลาไหนกันแน่นะครับผมนะถ้ายังไม่ปิดอาจจะลง4โมงเย็นเท่าเดิมนะครับผมนะแต่ถ้าปิดแล้วเนี่ยอาจจะประมาณสักช่วงเที่ยงอาจจะลงแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะน้องๆอาจจะจังหวะนี้คือมัวพูดนะครับผมนะฮะเฮ้ยมอนกูจะเข้าฐานแล้ว เดี๋ยวซิวที่มาโอ้ยเกือบจะวางไม่ทันแล้วนะคุณผู้ชมฮะห่วงคุยเยอะครับน้องๆ <laughs> โอเคแล้วตอนนี้ผมนะเราก็ผ่านมาที่ wave 18 แล้วนะครับผมนะฮะก็รู้สึกว่ายังชิลอยู่นะสำหรับทางด้านของ Cinema Woman ของเรานะครับผมนะฮะวางแค่2ตัวก็เหลือเชื่อแล้วเอาเชื่อเหลือเฟือแล้วนะครับผมนะน้องๆเอาวางอีกสักตัวละกันนะครับผมนะน้องๆเอาไปเสียนะครับผมนะฮะไม่มีมอนตัวไหนหลุดหรอกดูทรงแล้วนะครับผมนะน่าจะไหวชิลอยู่หรอกนะครับผมนะน้องๆตัดภาพมาดูจังหวะนี้กันบ้างนะครับผมนะฮะกับเลือด 30,000นะครับผมนะฮะโอ้โหเป็น mini boss ว่ะเฮ้ยเอาว่ะโอ้โหดูสิครับผมนะฮะจะไหวหรือไม่ไหววะเนี่ยเฮ้ยเอายังไงเนี่ยเฮ้ยทำเป็นเล่นนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวขออัพนี่ก่อนละกันนะครับผมนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโหดอยู่เหมือนกันนะผมนะสำหรับตัวเจ้า Engineer นะครับเอาว่ะจังหวะนี้บอสเป็นยังไงคุณผู้ชมฮะเลือดไม่กระดิกเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหบอสหน้าตาดีเกินนะครับผมนะฮะโอ้โหโคตรสวยเลยใครปั้นโมเดลวะโอ้โคตรเท่เลยอะครับน้องๆดูดิอุ้ยเอาตึงจัดเลยอะโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับผมนะแต่และแล้วก็เรียบร้อยว่าน่าจะแพ้แหละนะครับผมนะแต่มาถึง wave สุดท้ายได้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะคือเห็นหน้าบอสได้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะคุณผู้ชมโคตรตึงอะเลือดเท่าไหร่เนี่ยเลือด3 ล้าน 2โอ้แม่เจ้ามึงฆ่ากูเถอะอย่างเงี้ยนะครับผมนะใครจะไปผ่านวะนะเฮ้ยเอาว่ะจังหวะนี้วินาทีเข้าฐานแล้วนะครับผมนะตุบตุบตับตับปึ๊บปึ๊บอ่ะเรียบร้อยติดลบโอ้โหติดลบ 50,000 80,000แสนแสนหนึ่งเลยล่ะเอาเกินนะครับโอเคนะผมนะในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะกับเจ้า Cinema Woman ของเรานะครับผมนะในสายตาคุณผู้ชมเองเนี่ยมองว่ามันโหดขนาดไหนนะครับผมนะก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะฮะสวัสดีครับโอ้โห map สวยขึ้นเป็นเท่าตัวเลยคุณผู้ชม
So you're still thinking.